จุดต่อมานะครับผมทุกท่านคงรู้กันดีอยู่แล้วนะครับโอ้โหช่วงนี้นี่ท่านกำลังเขาเรียกว่าแสดงอภินิหารมากมายเลยนะครับสำหรับท่านท้าวเวสสุวรรณผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับผมทุกท่านสามารถเอาไปใช้กับทุกวัดทุกสถานที่ได้เลยนั่นก็คือเวลาเรามาไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณแต่เราไม่รู้นะครับว่าเราจะเป็นเนื้อนาบุญกับองค์ท่านหรือไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องทำการทำเชื่อมบุญเรากับท่านก่อนนะครับผมดังนั้นก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมาทำบุญก่อนเนาะเพื่ออุทิศบุญของเรานั้นให้กับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับผม ต่อไปนี้เราจะทำการเก็บทรัพย์เราก็ต้องมาขอพรต่อองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเพราะท่านถือได้ว่าเป็นเทพที่ทำการรักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินนั่นเองนะครับวิธีการกราบสักการะท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผมทุกท่านเราสามารถเอาเป็นพวงมาลัยสีแดงนะครับผมเพราะท่านจะโปรดดอกไม้สีแดงมากๆเลยนะครับผมอาจจะเป็นดอกกุหลาบแดงก็ได้นะครับหรือพวงมาลัยแดงก็ได้นะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วเราทำการนึกถึงบุญเมื่อสักครู่นะครับผมที่เราได้ทำไปและเราก็ขอบุญกุศลเนี้ยส่งไปถึงท่านท้าวเวสสุวรรณขอให้พลังบารมีของท่านช่วยเกื้อกูลเราในด้านไหน อย่าลืมนะครับผมบอกชื่อนามสกุลแล้วเสร็จแล้วนะครับขอให้ท่านช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จในด้านไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเก็บทรัพย์สมบัติของเราให้อยู่นั่นเองครับ นอกจากเราจะทำบุญให้กับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณก่อนแล้วนะครับผมอีกเคล็ดวิธีดีๆนะครับเพื่อให้การขอพรของท่านท้าวเวสสุวรรณระหว่างเรากับท่านนั้นประสบความสำเร็จนั่นก็คือการไปแตะที่กระบองของท่านนะครับผม กระบองของท่านเนี่ยถือได้ว่าเป็นศาสตราวุธที่สำคัญประจำกายของท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเราไม่รู้ว่าเสียงของเราเนี่ยจะไปถึงโสตทัศนะของท่านหรือไม่ดังนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทำการแตะที่กระบองแล้วทำการขอพรตั้งจิตอธิษฐานขอพรเรื่องที่เราปรารถนาอยากให้ท่านได้ช่วยเหลือเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือการเก็บทรัพย์ให้อยู่ในกระเป๋าของเราได้นานๆนั่นเองครับ